ซื้อตั๋วได้แล้วนะคะ
มาออกแล้ว ขณะนี้ ทอร์นาโดเป็นตัวนำ ขณะนี้ทอร์นาโดเป็นตัวนำน้องโซเฟียเป็นตัวที่สองไหมไทยเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นสิงห์สำริด และโชคดีขอนแก่น ไปสามขณะนี้ ทอร์นาโดยังเป็นตัวนำน้องโซเฟียเป็นตัวที่สองไหมไทยเป็นตัวที่สามสิงห์สลิดเป็นตัวที่สี่ถัดไปเป็นโชคดีขอนแก่น โค้งไปสิบเอาทางตรงขณะนี้ ทอร์นาโดยังเป็นตัวนำน้องโซเฟียเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ ทอร์นาโดยังเป็นตัวนำไหมไทยเป็นตัวที่สองน้องโซเฟียเป็นตัวที่สาม ขณะนี้ทอร์นาโดยังเป็นตัวนำสิงห์สลิดเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่3ทอร์นาโดหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1นาที 5.32 วินาที สิงห์สำริดหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 5.80 วินาที ไหมไทยหมายเลข5ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 5.85 วินาที